สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนมื้อนี้ป้าอ้อยได้แนวแซ่บอีกแล้วป้าอ้อยได้ไก่มาป้าอ้อยจะย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างตรงนี้แหละค่ะริมคลองเหมือนเดิม จะเป็นคลิปสั้นๆคลิปย่างไก่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อยได้ไก่มาตัวบักใหญ่ปะ ขาบักใหญ่เลยป้าอ้อยก็จะย่างเนาะค่ะเนาะ ไก่ผู้ <laughs> เบิ่งไข่มันสองไข่เลย มันพอเอาไฟเอาลงมั้ง มันยังควันอยู่นะคะเนาะ ป้าอ้อยบ่มีหยังช่วงนี้มีแต่กินกับกิน เมนูกินแล้วก็กินเนาะค่ะเนาะ อืม เด็กน้อย <coughs> เพิ่นพากันมาย่างออกกำลังกายเล่นเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามแลงก็ดีอยู่ค่ะ ลมเย็นดี พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกแล้ว งานป้าอ้อยก็หลายหลายกองเต็มโต๊ะเลย เฮ็ดบ่ทัน ไฟแตก ทำไม่ทัน ทำคนเดียวเนาะค่ะเนาะ มา เอาลงเลยเนาะ ป้าอ้อยว่าไฟมันแห้ง พ่อจะเอาขี้เถ้าใส่ กว่าสิได้กินจักยามใดดอก ไก่กะขาบักใหญ่ มันบ่มีตัวน้อยเนาะค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ป้าอ้อยจะใส่หมักแบบธรรมชาติเนาะค่ะ ใส่แค่เกลือ บ่ได้ใส่หยังหลาย บ่ได้หมักหยังเลย เอาเกลือโรยซื่อๆพอ บ่ได้ใส่ข่าตะไคร้เนาะค่ะเนาะ แบบ ย่างแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเลย ป้าอ้อยก็ย่างไว้เผื่อมื้ออื่นนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ช่วงคอมัน คอกับปีก ย่างเอาไปกินพรุ่งนี้ด้วย โอ้ บรรยากาศยามแลง รถก็แล่นไปแล่นมา เจ้าก็พากันเลิกงานนำเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว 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 ซื้อผ่าแล้วเส้นรถกันหาเส้นรถ
บรรยากาศสวย ไก่ป้าอ้อยก็จักสิสุกยามใดเนาะค่ะเนาะ ไก่ย่าง ใจเย็นๆไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งตอนไก่สุกเนาะค่ะเนาะ นี่ เหลืองงามไหม เหลืองงามแล้วค่ะสิสุกแล้วเลย คลิปนี้ก็สั้นๆ เหลืองสวยแล้ว คิดตะเวนมันเริ่มตกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมันก็มืดแล้ว เดี๋ยวจะบ่เห็นหุ่งป้าอ้อยก็จะจบคลิปไว้พอส่ำนี้ล่ะ เหลืองสวยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้กับป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย